ดูกันยังซีรีส์จีนสุดปังทาง WeTV มีเรื่องไหนกันบ้างไปดูกัน เรื่องแรกนะคะคือเรื่องช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รัก เป็นแนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุค บอกเล่าเรื่องราวของลูกสาวคนสุดท้องของแม่นะคะถูกเรียกเข้ามาในฐานะเชลย โชคชะตาเนี่ยก็ได้นำพาให้เขาเนี่ยมาพบกับองค์รัชทายาทหนุ่มรูปงาม สุดท้ายแล้วความรักของพวกเขาจะลงเอยอย่างไร ต้องไปติดตาม เรื่องที่ 2 บุปผาแห่งรัก เป็นแนวโรแมนติกเมโลดราม่าเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนของสาววัย 18 และที่สำคัญแอบกระซิบเลยพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเคยได้รับบทเต้าหมิงซื่อมาแล้วในซีรีส์ชื่อดังอย่าง F4 ไหนใครจำได้บ้าง และเรื่องสุดท้ายเสียงกระซิบบอกว่ารักเป็นแนวโรแมนติกดราม่าบอกเล่าเรื่องราวของพระเอกนางเอกที่คบกันมานานจนได้แต่งงานกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไป 7 ปีต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้เจอกับอดีตสามี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามกันค่ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับซีรีส์3เรื่อง 3 สไตล์ ชอบเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย ถ้าใครอยากติดตามก็สามารถติดตามได้ทาง WeTV ได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ